Hi, I'm Chip 7. Today we're doing a container in Khon Kaen. My concept for the container is to do a pretty readable read piece because the project that we're doing is a Read Me. So I wanted to do a pretty readable read piece, but then also put some abstract elements.
ชื่อลักกิจกวนหาเวทครับสไตล์งานเป็น stencil ครับผมงานผมมันจะเป็น stencil แต่ไม่เหมือน stencil ครับคือผมทำบล็อกบล็อกหนึ่งขึ้นมาแล้วก็พลิกแพลงมันใช้บล็อกเดียวแล้วก็สร้างเป็นภาพขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับ งานตัวนี้ก็เป็นภาพกระต่ายผมเห็นว่าสุภาษิตไทยหรือว่าพวกนิยายหรือว่าเรื่องเล่าตอนเราเด็กๆอ่ะจะมีตัวกระต่ายเข้ามาเยอะก็เลยดึงตัวกระต่ายน่าจะเป็นสัตว์ที่ใกล้ชิดกับเด็กช่วงเด็กๆเยอะเพราะว่าหลายเรื่องมันมีอะไรเนี่ยนะครับ
ชื่อ T7 ครับ เป็น artist สไตล์งานก็เป็น street art กึ่งกราฟฟิตี้ครับ ลักษณะเป็นตัว ฟอนต์ตัวหนังสือซ่อนอยู่คือเล่นคำว่า Read Me ครับ
ผมตั้มมาม่าฟาก้าครับ เป็นศิลปิน street artist ครับ แล้วก็ graphic designer ลักษณะงานของผมก็จะเป็น character ครับก็แต่ว่า character ผมชื่อมิสเตอร์เฮลเยก็จะเป็นตากลมโตมีขนอะไรเงี้ยก็จริงๆมันเกิดจากประสบการณ์การชอบดูการ์ตูนในวัยเด็ก แล้วก็เอามา adapt กับงานครับ จริงๆสไตล์ผมอะฮะ จะ paint เอาซะมากกว่า จะใช้แปรงจะใช้ พู่กันหรือจะใช้อะไรอย่างเงี้ยหรือจะใช้ marker คราวนี้มา paint container ซึ่ง texture มันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้จะเอาแปรงมาทามันก็คงไม่ได้ เพราะมันมี texture มันขรุขระเต็มไปหมดจำเป็นต้องใช้สเปรย์ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่สไตล์ตัวเองก็มีปัญหานิดหน่อยจะเห็นว่าขนมันเราทำให้มันดีแค่ไหนมันก็ไม่ถูกใจอย่างที่เราเคยทำในผนังเรียบๆอะไรเงี้ยแต่ว่านั่นแหละฮะ street มันคือการทำโดยพื้นที่ที่แบบเราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น แล้วมันก็คือการแก้ปัญหาไปเรื่อยๆทุกงานก็ถือว่าสนุกมีประสบการณ์ได้ paint container เพิ่มแล้ว
โอ้ครั้งแรกเลยครับเจอลอนเข้าไปนี่ผมก็แทบอึ้ง ตอนแรกก็นึกว่าเอาอยู่แต่ว่าพอมาทำจริงลอนมันลึกพอลึกนี่บล็อก stencil มันก็หักอะไรเงี้ยฮะมันก็แต่ก็พยายามทำให้มันสำเร็จให้ได้ครับ หนังสือกับภาพประกอบอะไรเงี้ยมันอยู่คู่กันอยู่แล้วเวลาเมื่อมีเรื่องราวมันก็ต้องมีภาพที่มาประกอบเรื่องราวที่จะเล่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ศิลปะก็เป็นส่วนหนึ่งในการเล่าเรื่องที่ดีนะครับ
มันเป็นเรื่องของการมองและการสัมผัส คือความงาม มันทำให้ดึงสายตาดึงอารมณ์ร่วมใช่ไหมฮะพอดึงอารมณ์ร่วมเสร็จเราก็จะสอดแทรก ข้อความสื่อความหมายของไปลองดูว่าเนี่ยศิลปินเขาดีไซน์อะไรซ่อนอยู่ในนั้น
And this is like supposed to be like, with the concept of reading, you can read a book and travel, you know what I mean? Like, can bring you to space or can bring you back in time, since we're in Khon Kaen, to the time of the dinosaurs or something like that. So you can time travel by reading.
งานนี้เหรอฮะ จริงๆก็มันคือ Read Me กะทำเป็นตัวปลวก <laughs> เพราะปลวกมันกินหนังสือฮะก็เลยให้เตือนๆหน่อยว่าถ้าไม่อ่านหนังสือปลวกกินนะอะไรเงี้ย